สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว TAE Society นะฮะ ก็วันนี้พบกับคลับของคนรักเกมเศรษฐีนั่นเองนะฮะ วันนี้แอดจะมาทำอีเวนต์ให้ดูกันเลยนะครับ ก็จริงๆอ่ะ บอกกันก่อนตรงนี้เลยว่าไม่ได้อยากที่จะ ทำอีเวนต์เลยนะ เพราะว่าเพชรมันไม่ค่อยจะมีเนาะ ดูอันนี้ก็มีอยู่ 1,490 เพชรเท่านั้นเอง แต่บังเอิญว่าแอดไปเปิดในส่วนของ แพ็กจี้อ่ะที่มันเป็นรางวัล login นะ ได้มา 3 อัน ก็ลองสักตั้งละกันดีกว่าเนาะ ก็อีเวนต์นี้ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ที่ ใช้ได้เลยเนาะความสามารถของจี้ก็เมื่อสร้างหรือผ่านเนี่ย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ตกจุด START หรือว่าผ่านจุด START นะครับ โอกาส 60% อัปเกรดแลนด์มาร์คในพื้นที่ของฉันแบบสุ่ม แล้วก็รับการ์ดนางฟ้าหรือการ์ดลด 50% นั่นเองนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นจี้ที่แบบว่า กันตายได้แบบหลายหลายครั้งหลายคราวเลยเนาะ เพราะว่ามีการ์ดป้องกันการ์ดนางฟ้า นี่ไง แอดได้มา 3 หนังสือ 3 เล่ม แล้วก็ขาดหนังสือแบบที่เนี่ยวัตถุดิบแบบเปิดอะนะ 3 แล้วก็มีอีเวนต์เสริมก็จะเป็นการ fix จี้เครื่องรางเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ของดีๆกันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วกันเนาะ อ่ะ เคล็ดลับก็เหมือนเดิมครับ ถอดจี้ให้หมด ถอดการ์ดให้หมดเนาะ เพื่อที่จะให้เกมมันอวยเราให้มากที่สุดละกัน แล้วเดี๋ยวเรามาสุ่ม ในส่วนของจี้เครื่องรางกันดูเนาะแอดอยากจะได้สัก 500 เพชร อยากสุ่มให้ได้สัก 500 เพชรเนาะ เพราะว่า มัน ไม่อยากเจ็บเยอะอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อัปเดตอีเวนต์ใหม่กันแล้วนะ ก็จริงๆไม่ได้ต้องการที่จะสุ่มหรือว่าอะไรเลยนะ ไป เรามาลองกันดีกว่า อันนี้ก็เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไอ้ login มา 3G ก็ คงผ่านแล้วเนาะ แต่แอบไปเห็นมาครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครอัพจี้เครื่องรางใช่ไหมอ่ะ ได้จี้เครื่องรางในระยะเวลาอีเวนต์ก็จะมีในส่วนของ ออฟเสริมให้ 30% ล็อกค่าผ่านทางเมื่อสร้างแลนด์มาร์คที่จุด START ใช่ไหม น่าสนใจมาก มา นี่ 50 เพชรแรกครับ ชื่อไม่ขึ้นเลยนะคะ เรามาดูกัน โอเค ไปต่อกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ใครชอบคลิปหรือว่าอะไรก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ได้เลยนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้คนทำ วิดีโอหรือคลิปวิดีโอให้ด้วยนะฮะ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับผม ก็วันนี้ก็เรามาสุ่มกันให้ดูตรงนี้เลยนะ มาช้าก็ดีกว่าไม่มาใช่ปะ อ่ะ ขายแป๊บ ขายให้หมด มันสุ่มมันรวมได้นี่มา จัดไป อัพไป ทองก็ไม่ค่อยจะมีอีเวนท์ที่แล้วไม่มีตังอัพการ์ดลาเนาะ ปิดอีเวนต์มาตั้งแต่วันแรกแต่ไม่มีตังอัพการ์ดก็เลยขายลูกเต๋าไปใช้แบทแบทมารุต่อไป ใครแบบเป็นแบบผมบ้างอ่ะที่แบบทำอีเวนต์แบบจนๆเนาะแบบเราก็ไม่ค่อยที่จะได้เล่นห้องเพชรตัวเราก็ไม่ค่อยจะเทพอีจี้เราก็ไม่ค่อยจะมีแบบเพื่อนเขาออฟจี้เราก็ไม่สวยอะไร ก็มาทำอีเวนต์ก็อยากได้ทุกอีเวนต์อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้ดูนะว่าเนี่ย บอกเลยว่ามันไม่ขึ้นชื่อเลยอ่ะ กี่เพชรแล้วเนี่ย 150 เพชรไม่ขึ้นชื่อเลยอะครับ นี่ไม่ขึ้นอ่ะอ๋อลืมไปว่า เราเปลี่ยนจี้เปลี่ยนการ์ดไปแล้วเนาะอยากให้เกมมันอวยซะหน่อยเดี๋ยวเราลอง ออกจากเกมมา ออกไปเลยเข้าใหม่ reset ตัวเกมนิดนึงฮะก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันอวยเรามันก็คงจะขึ้นชื่อเราตอนที่เราสุ่มจี้เครื่องรางเนาะ มา เข้าเกมครับสมุดอัญเชิญเทพพิทักษ์นะครับ อีเวนต์หมดวันที่25ก็วันพรุ่งนี้นะ บ่ายโมงครึ่ง แล้วอีเวนต์อะไรมาต่อเรายังไม่ทราบนะแอดก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ามันเป็นอีเวนต์อะไรเนาะอาจจะเป็นการ์ดอาจจะเป็นลูกเต๋าอาจจะเป็นอะไรพวกนี้ไม่น่าจะใช่ลูกเต๋าเนาะเพราะว่านี้ยังกลางเดือนอยู่เลย โอเค ขายก่อนเนาะพื้นที่ไม่ว่างแล้ว เหลืออีก 1,290 เพชร โอเคมา ก็ ความเชื่อนะมาต่อเลย ปึ๊บ เฮ้ยชื่อขึ้น <laughs> เฮ้ยชื่อขึ้นด้วย มา ป้าบเขาให้มาอีกเล่มครับไปต่อ อีก50กดเลย มาเฮ้ยชื่อขึ้น <laughs> ได้ผลว่ะ <laughs> ไป มา yes ได้แล้วครับสมุดแบบเปิดอ้าว ไปต่อกันเลยดีกว่าฮะไม่ให้เสียเวลาเนาะเฮ้ย เต็มหรือเปล่าเนี่ย ลองดูดิ ยังได้อยู่ครับไปเฮ้ยชื่อขึ้นอีกแล้ว <laughs> โอ้โห มันอวยเราหรือเปล่าเนี่ย หุยมาเรียงเรียงเลย เฮ้ยมาเรียงเรียงเลย มา ต่อกันดีกว่าฮะ สงสัยเต็มแล้วมั้งยังไป แหมชื่อไม่ขึ้นแล้วเว้ย3 รอบติดแล้วนะ ถ้าขึ้นอีกก็ปิดเว้นแล้วขาดหนังสืออีกเล่มเดียวฮะ มา เต็มขายครับขายให้หมด ไปไปไป นี่ไง เต้ขาดสมุดแค่เล่มเดียวใช่ปะสมุดแบบเปิดอะเนี่ย ก็ขาดอีกเล่มเดียวเองเนาะสมุดอัญเชิญเทพพิทักษ์ก็จะได้อีเวนต์ก็จะปิดอีเวนต์ได้แล้ว มีอยู่1,000แล้วอะจะหาไหนเนี่ยพรุ่งนี้จะทำอีเวนต์ทันปะเนี่ย เอาทุกทางครับเอาทุกทาง จัดทุกทางฮะ โอเค ไป เปิดกันให้หมดเลยครับผมเปิดให้หมดครับได้ไม่ได้เปิดให้หมดฮะ เปิดไปเลยเปิดไปเลยต่อ ฮึบ เฮ้ยเงียบ อย่าบอกนะว่าขาดแค่เล่มเดียวแล้วก็ ไม่ให้อ่ะแบบนี้คือ ลบทิ้งนะ ลบทิ้งนะ มาครับมา เจ็บใจนะถ้าเกิดว่าแบบ สุ่มมา จะปิดแล้วเหลืออีกอันเดียวก็ถ้าไม่ให้ก็แบบลบทิ้งแน่นอนนะฮะ <laughs> คนขออภัยด้วยนะครับที่ใช้คำหยาบ มา ขายหมดแม่งเลยไป ถ้าไม่ปิดอีเวนต์เราก็จะไม่หยุดนะครับแค่อันเดียวอ่ะอ่ะออกแล้วเข้าใหม่แล้วกันแม่งสุ่มตุ่มไปกี่เพชรก็ไม่ขึ้นชื่อไม่ออกหาเหวอะไรเลย ลองอีกนิดนึง หัวร้อนแล้วเนี่ยหัวร้อนแล้ว ออกแล้วเข้าเกมใหม่เมื่อกี้แบบมาแบบรัวๆเลยเนาะขาดแค่อีกอันเดียวเอง ไปต่อกันดีกว่าเนาะ มา ขอทีเถอะขอหน่อยเถอะ GM ครับไปต่อกัน เงียบเงียบมากไปฮะไม่เสียเวลา เอาให้หมดไปเลยฮะ ไปเงียบ จะเงียบอะไรเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะ จาก 1,500 อะตีว่า 1,500 เนาะ ตอนนี้เหลือ840เพชรแล้วอะ อ่ะไป ไม่ให้อ่ะเขาไม่ให้อ่ะ เพื่อนๆใช้เพชรกันกี่เพชรครับในการสุ่มปิดอีเวนต์ตัวจี้เครื่องรางชิ้นใหม่เนี้ย ปิดกันแล้วหรือยังฮะแต่ว่าได้กันก็เยอะแล้วเนาะ ถือว่ามันเป็นจี้ที่แบบว่าเขาบอกว่าใช้กับเฟรย์แล้วมันโหดเนาะแต่ว่าส่วนตัวเองก็ยังไม่มีการ์ดเฟรย์เลย เฟรย์นี่เป็นอะไรที่แบบหยุดยั้งไม่ได้เลยเนาะดูดทะลุโล่จริงๆเลยนะฮะเจอทีไรแพ้ทุกทีเลยนะเด้งไปแลนด์มาร์กตัวเองโอ้ยหัวร้อนหัวเสีย จิ้งจอกก็สู้ไม่ได้นะ จิ้งจอกบอกเลยว่าไม่อวยเลยอ่ะช่วงนี้ 70% แม่งตกเมืองตัวเองไม่อัญเชิญผู้เล่นมาเนาะ นะเดี๋ยวเราลอง fix กันดูดีกว่าเนาะว่ามันจะได้อะไร fix ดีปะเดี๋ยววัตถุดิบหายหมด นี่ขาดแค่อันเดียวเองอย่างอย่าเพิ่งรวมดีกว่าเนาะ เดี๋ยวแม่งไม่ได้ก็หัวเสียกันไปอีก โอเค ตอนครับตอนเลย ต่อ แม่งไม่ขึ้นชื่อเว้ย มันจะไม่ให้เหรอ มันจะให้เราเติมเหรอ ไม่นะ ไม่เด็ดขาดนะครับ ไป ดูมันทำเหลือ740แล้วหมดไปอีก100นึงละ หัวร้อนแล้วเนี่ย ขอให้เหลือสัก500เพชรก็ยังดี จะได้ต่ออีเวนต์พรุ่งนี้ได้จะได้ทำอีเวนต์พรุ่งนี้ให้แฟนๆได้รับชมกันนะฮะ เราทำแบบคนจนทำอีเวนต์แบบคนจนนะฮะ จะให้วะเนี่ย ใครหัวอกเดียวกันที่แบบสุ่มแล้วแบบมันไม่ให้ของอะไรเลยเนี่ยไหนลองคอมเมนต์มาด้านล่างเนี่ย ขายให้หมดเลยครับขายไปครับขายให้หมด ไปครับ690เพชรแล้ว แหมไม่ขึ้นชื่อเลยฮะ ดูมัน เฮ้ยจะอธิบายยังไงดีเนี่ย ไปฮะไปฮะ มันคงไม่ให้เราแล้ว ครับ540เพชรแล้ว <laughs> ใจหายแล้วฮะใจหายแล้ว แม่งอันเดียวไม่ให้อ่ะ มาล่อเราหรือเปล่าเนี่ยให้เราแบบสุ่มให้เพชรหมดไปเลย หรือว่าจะให้เราเติมเกมอีกโอ้ไม่เติมครับไม่เติม แต่แค่อีกอันเดียวหรือว่ารอรางวัลอีเวนต์รอรางวัลเข้าเกมพรุ่งนี้ โอ้ยชื่อขึ้นแล้วครับชื่อขึ้นแล้ว ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยขอเถอะขอเย้ ได้แล้วฮะ ปิดอีเวนต์แล้วฮะ ขอบคุณมากครับที่ให้เหลือเพชรแค่500จริงๆด้วยนะฮะ490เพชร ใช้ไป 1,000 เพชรถ้วนเฮ้ยอีเวนต์นี้ปิดอีเวนต์ด้วย ใช้เพชรสุ่มไปแค่ 1,000 เพชรถ้วน 1,000 เพชรถ้วนครับย้ำ 1,000 เพชรก็ ถือว่าไม่เจ็บตัวมากแต่ หวังเล็กน้อยเนาะว่าจะปิดแค่500แต่มันคงไม่ได้เนาะเพราะว่ามันก็จี้อีเวนต์มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ น่าใช้อ่ะ เปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างที่จะ เยอะนะ 50-60% อะไรเงี้ย นี่ การรวมสำเร็จแล้วครับ ตำราล่องหนคริสตัลเอาไปไหนเนี่ยปิด มาเดี๋ยวแอดก็จะไปหา จี้อัพ วัตถุดิบอัพจี้เครื่องรางก่อนเนาะ ดูท่าทางแล้วแบบทองก็มีแค่ 400,000 นะ ก็เดี๋ยวจะไปหาจี้มาอัพเนาะเสียดายจี้แอดสายสะสมอยู่แล้วผมก็สายสะสมจี้เครื่องรางแล้วไม่อยากที่จะ สุ่มแบบไม่อยากที่จะรวมแบบ มั่วๆอะไรเงี้ยเพราะว่าอีเวนต์บางอีเวนต์จี้ก็แบบ unlimited เนาะมาแล้วไม่มาเลยอะไรเงี้ยเราก็อยากที่จะเก็บไว้นะ อะ ลากว่าจะได้ แต่ว่าปิดอีเวนต์แค่400เพชรเองลาเนาะแล้วก็จี้นี้ปิดไป 1,000 เพชรถือว่าคุ้มครับเดี๋ยวรอเพชรอีเวนต์พรุ่งนี้ตอน1 ทุ่มนะฮะได้300เพชรใช่ป่ะได้ S 100แล้วก็ S บวก200นะฮะก็เนี่ย เดี๋ยวแอดจะตัดภาพไปในส่วนของการที่แอดอัพเต็มแล้วเนาะเดี๋ยวจะโชว์ skill ที่เขาให้เป็นออฟเสิร์ฟมากับตัวจี้นะติดจี้เครื่องรางมาเลยถือว่าโหดไหมนี่ รวมสำเร็จครับผมก็เมื่อสร้างอาคารเพิ่มที่จุดสตาร์ทนะฮะก็โอกาส 30% ค่าผ่านทางคูณ2แล้วก็ไม่สามารถย้ายค่าผ่านทางได้นะฮะก็ถือว่าเป็นออฟใหม่ที่ดีเลยทีเดียวนะแต่เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่ ใช้ไปแล้วถ้าออกดีก็โอเคอยู่นะเพราะว่า ก็โอเคอ่ะ โอเค เดี๋ยวแอดจะไปรวม ให้มันเต็มเนาะ เดี๋ยวยังไงก็จะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมและรับฟังลุ้นไปกับผมเนาะ ก็อยากให้ผมทำอะไร อยากให้ผมแนะนำอะไรผมเข้ามาก็สามารถแนะนำได้นะครับ ผมชื่อเต้นะครับ ฝาก channel TAE Society ไว้ด้วยนะฮะ ผมก็เดี๋ยวจะมาอัพคลิปลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเลยนะครับผมก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ หลายคนเลยทักมาบอกว่าขอเห็นหน้าหน่อยได้ไหม เห็นแต่ในหน้าในเกมไม่ชัดเลย ก็เดี๋ยวไว้ว่างๆ มีกล้องดีๆเนาะ เดี๋ยวจะมาเปิดกล้องแล้วก็ พูดคุยกับเพื่อนๆเนาะ มาระบายกับเพื่อนๆนิดนึงว่า เกมนี้มันโอเคหรือเปล่า ทำไมผู้เล่นถึงลดน้อยลงขนาดนี้ อีเวนต์แม่งทำไมให้ยากขนาดนั้น ก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะฮะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมก็จะไปอัพที่ใหม่มาเล่นกับเจ้าลาดูหน่อยว่า มันโหดจริงๆหรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ